สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง ภาพบ่ชัดบ่ พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง บักแตงแลง บักแตงแลงพี่น้อง เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2564 ขณะนี้เวลา 7:28 น. ผู้ลางคนก็หยุดงานเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็อาบน้ำแต่งตัว พร้อมจะไปเฮ็ดงานเนาะ สวัสดีครับ เสี่ยเด่น มา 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 <coughs> กินกาแฟตอนเช้าเนี่ย กาแฟสะเดิดนี่เปี้ยเลย รสชาติกลมกล่อมอีหลี สิแจ้งข่าวแมวล่า แมวล่าน้อยบ้านกกแคเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เจอกันแน่นอนนะครับ แมวล่าใหญ่บอสโจเพิ่นก็มีครับมื้อนี้ แมวล่าน้อยของพี่ธนินท์ บ้านกกแคที่ชลบุรีนะครับ เย็นนี้เจอกันแน่นอนนะครับ มีนักร้องหนุ่มรูปหล่อ ดารารับเชิญ แล้วก็สาวแดนเซอร์ครับ มีแดนเซอร์ด้วยนะครับ เย็นนี้เรามีแดนเซอร์นะพี่น้อง <laughs> มีแดนเซอร์ มีนักร้องเพียบเลยนะครับ ที่จะมาร่วมรายการแมวล่า แมวล่า แมวล่าน้อยที่ชลบุรีนะพี่น้อง ซึ่งสรุปกันเรียบร้อยครับว่า จะมีนักดนตรี มีดารารับเชิญ แล้วก็จะมีสาวแดนเซอร์นะครับ จะมาร่วมแจมเพื่อเราจะเตรียมงานในวันที่ 1 ซึ่งเป็นวันแรงงานนะครับ เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ มีลดแลกแจกแถมกระหน่ำกันนะครับ วันที่ 1 เสาร์ที่ 1 ครับ วันแรงงาน แล้วเสาร์นี้ครับ วันนี้ครับ วันที่ 24 นะครับ พี่น้อง วันที่ 24 ครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ แมวร่าแมวร่า น้อยบ้านพี่ธนินบ้านกกแคที่ชลบุรีนะพี่น้อง เย็นนี้ เจอกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อนะครับ แล้วก็นักร้องสาวสวยแล้วก็แดนเซอร์ ระดับท็อป ในเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ <laughs> แล้วก็จะตามด้วยพระเอกรูปหล่อ ไอ้หนุ่มโกโก้ พี่ธานินบ้านกกแคนะครับ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันแน่นอนครับเย็นนี้ สำหรับคิวเพลงก็ฝากด้วยนะครับแอดมินกุ๊กกุ๊กไก่นะครับ เมื่อคืนนี้นอนเว้นตะน้อยพี่น้อง นอนดึกมาหลายมื้อแล้วก็เลยนอนตั้งแต่3 ทุ่ม พักผ่อนร่างกายเต็มที่ครับเพื่อ เอาแรงไว้สู้งาน ที่จะเกิดขึ้นในเย็นนี้เสาร์น้อยเสาร์นี้นะครับมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันครับแมวล่าแมวล่าน้อย พี่ธนินบ้านกกแคที่จังหวัดชลบุรีนะครับ รับรองมันสะเดิดแน่นอนครับ สะเดิดคือยังกาแฟสะเดิดนี่แหละพี่น้อง เอา นี่
สวัสดีครับยามเช้าครับตอนเช้าครับ
แอดมิน ไพฑูรย์
ครับ
เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
ครับ คือเก่าครับคือเก่า
<laughs> คือเก่ามันมืดเดี๋ยวทั้งมัน
เช้ามากก็คือกาแฟ
ไปส่งเอาตัว เศร้ามากเนี่ยครับพี่น้อง ใครรอสองใจต้องมา มีครับเพลงนี้มีครับ แล้วก็เพลง เดี๋ยววันนี้จะซ้อมเพลงไว้ให้พี่น้อง มีหลายเพลงด้วยกันนะครับว่า เพลง ไม่เคยได้ร้องแต่มันเป็นหน้าที่เนาะแอดมินกุ๊กไก่บังคับมาก็เลยต้อง ซ้อมครับตอนนี้ กินข้าวกินปลาก็จะทำระบบซ้อม เป็นจริงเป็นจังเลยนะครับใครขอเพลงอะไรมาในรายการแมวร่าเราก็จะจัดให้นะครับ สำหรับแอดมินไพฑูรย์น่าจะร้องเพลงยอดรักนะฮะ ได้ไหมครับ
ชายเมืองสิงห์
<laughs> ใครร้องได้นะครับว่าไม่ใช่ใครชอบเพลงอะไรนะครับขอเข้ามาในรายการนะครับหรือว่าจะขอในใต้คอมเมนต์นี้ไว้นะครับเราจะ เก็บทุกเพลงนะครับ เข้ามา เป็น คิวเพลงให้นะครับแล้วก็พยายามจะ ฝึกร้อง วันนี้เราจะฝึกร้องเพลงกัน เต็มที่กันนำนะครับเพราะว่าผมฝึกร้องมาประมาณ400เพลง อาจจะมีบางเพลงที่ พี่น้องขอมาผมยังไม่ได้ฝึกนะครับผมก็จะ จัดเต็มให้นะครับ แล้วก็มี อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมมีวันนี้มี พระเอกหนุ่มรูปหล่อหนึ่งท่านนะครับแล้วก็แดนเซอร์สาวสวยระดับท็อป เมืองไทยนะครับ ติดต่อกันเรียบร้อยครับเพิ่งคุยกันจบเมื่อคืนนี้ครับ ว่ามาแน่นอน เพราะบ้านเขาอยู่ที่ชลบุรีนะครับบ้านไม่ได้อยู่ที่ไกลครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เจอกันแน่นอนเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ฟันธงเรียบร้อย ฝากประชาสัมพันธ์ ให้ FC นะครับแอดมินกุ๊กไก่ เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูนะครับ ส่งรูปไปให้ดูนะแอดมินกุ๊กไก่คือได้รูปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์ฮอดแอดมินบัดนี้ <laughs> ใช่ใช่เซอร์ไพรส์ ทุกอย่างมันต้องเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่ามันในช่วงโควิดมันก็เลย กว่าที่จะ รอช่วงจังหวะที่เขา ว่างอะเขาว่างอะครับ แต่เขาจะมาได้หรือไม่ได้ ต้องให้ความมั่นใจ แล้วก็ safety ทุกระบบในเรื่องระบบโควิดนะครับเราต้องมั่นใจซึ่งกันและกันนะครับ <laughs> ส่วนตัวผมนี่ ไม่เป็นโควิดแน่นอนครับแต่ถ้าผมไม่ออกไปทำมาหากินเนี่ยผมจะไม่บิดแน่นอนครับ <laughs> โควิดมันก็เรื่องธรรมชาติเรื่องของโลกที่ มันเกิดขึ้นได้ครับ แต่เราต้องทำมาหากินไม่งั้นเราก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่ทำมาหากินจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคิดงานบ่ทันเฝ้าบอก ครับ ก็ ตอนนี้ก็7 โมงกว่า เดี๋ยวคุยกับพี่น้องสัก1 นาที เพื่อแอดมินไปทูลนะครับเพิ่งมาถึง นี่ครับ
ครับ
มันมืดบ่
บ่มืดนะครับเป็นกาแฟร้อนๆครับ เช้าได้แก้วหนึ่งครับ ครับ กับน้ำไอ
น้ำดื่มอีสานใต้
อีสานใต้ .com นะครับครับเพื่อสุขภาพครับ
.com ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้อง กาแฟสะเดิดนะครับ1กล่องในราคา359 บาท2กล่อง699 3กล่อง999นะครับ4กล่อง4กล่องแถม1กล่องนะครับแล้วก็แถมเสื้อ1ตัวนะครับในราคา 1,436 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับเมืองนอก ต้องไปสั่งที่บอสโจก่อนนะครับ <laughs> สำหรับเมืองนอกผมกำลังคุยกับร้านส่งอยู่นะครับว่าค่าขนส่งเท่าไหร่นะครับ เราจะจัดส่งเมืองนอกอีกไม่นานนี้นะครับเรากำลังคุยผมกำลังคุยกับทีมงานอยู่ว่า ค่าจัดส่งเมืองนอก ให้สำหรับท่านหลายคนที่ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ จัดส่งให้ได้แน่นอนครับไม่นานครับไม่นานครับ หลายประเทศครับตอนนี้กำลังคุยกับเมื่อวานนี้คุยกับเจ้าของกิจการเองเลยนะครับคุยเรียบร้อยครับ แต่เขากำลังจะแจ้งมาว่า ประเทศนี้เท่าไหร่ประเทศนี้เท่าไหร่นะครับ คือจัดส่งแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราต้องไปให้ถึง สถานที่ที่ทุกท่านอยู่ในโลกนี้นะครับ <laughs> เพียงแต่ราคาเรายังไม่รู้นะฮะ ท่านรับได้เราก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งราคาหลังไมค์กันนะครับว่าใครสั่ง จะไป ที่ประเทศอะไร มูลค่ากาแฟของเรา ก็เท่าเดิมนะครับ แต่ค่าจัดส่งท่านจะรับได้หรือเปล่านะครับถ้าสั่งมานะครับเรายินดีจัดส่งให้นะครับ ราคากาแฟเท่าเดิมนะครับแล้วก็หน้าตาก็จะหล่ออย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก
ครับนี่ความสวยงาม
ครับ ครับ ก็ประชาสัมพันธ์ฝาก ข่าวสำหรับวันนี้นะครับแมวร่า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 น้อย จากพี่ธนินบ้านกกแคนะครับจังหวัดชลบุรีพี่น้อง จังหวัดชลบุรี เย็นนี้เจอกันแน่นอนครับนำทีมโดย พี่ธานินบ้านกกแคนะครับ แล้วก็ นักร้องพระเอกหนุ่มรอ เซอร์ไพรส์ตอนเย็นแน่นอนแล้วก็ติดตามด้วยสาวแดนเซอร์ระดับท็อปเมืองไทยนะครับ มาแน่นอนครับพี่น้อง เจอกันแน่นอนแล้วก็ตามมาด้วย แดนเซอร์ อีกหลายๆท่านแล้วก็นักร้องประจำทีมงานก็ พ่อค้าจ่อยกาแฟผู้จัดการหนุ่ม วิเชษฐ์แล้วก็แอดมินไพฑูรย์นะครับ
เป็นกุ๊กไก่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับคุณสันติ อ๋อนี่ สวัสดีครับคุณนารายณ์ สวัสดีครับคุณชายน็อต สวัสดีครับคุณสายฝนพงชัยสวัสดีคุณ กาลสินธุ์ คุณเด่นสวัสดีครับเสียนารายณ์สวัสดีน้องเพตตี้เพตตี้น่ารักน่ารัก ภาพแจ่มอิหลี มือนี่อ๋อ มันทุกอย่างมันก็ต้องแจ่มสิครับ <laughs> สวัสดีครับแก้วแก้วแก้วพี่หนุ่มมณีจรสุดยอดครับเสียอยู่แถวไหนครับนี่อยู่บางแสนนะครับแถวแถวจตุจักรชลบุรีนะครับ <coughs> แถวจตุจักรชลบุรีครับอยู่ ใกล้ๆเนี่ยครับใกล้ๆตลาดน้องมนหรือบางแสนนี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแรงสิไปจวดน้ำเด้อจ้า มา พี่หนุ่มจวดจวด <laughs> ครับ <laughs> มีบางคนทักมาหลังไมค์ครับเสียงเจ้าคือพรศักดิ์แท้ว่าซั่นว่า คืออยู่บ่พี่น้อง <laughs> เวลาร้องเพลงก็ว่าพรศักดิ์เพราะว่า เวลาเว้าก็ว่าพรศักดิ์จักสิคือบ่คือเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ที่แน่ๆหน้าตาบ่คือ
เออ
หน้าตานี่สิหล่อกว่า
ตี พูดนะครับแอดมินไปทุนมาย่องกันสองคนพี่น้องแต่เนี่ยหน้าตาลอกว่าผมว่า <laughs> กับพี่น้องอย่าประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้อง กันผู้ใดมากอ่ะ อย่าลืมพกแมสนะครับหน้ากากนะครับแมส พกแมสมาแล้วที่ตรงบ้านผมเนี่ยจะมีให้ท่าน ใส่ถ้าใครไม่ได้เอามามีครับผมมีที่บ้านผมมีเป็นโกดังเลยนะครับ กาแฟนะครับไม่ใช่เม็ด <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมขายเม็ดอีก <laughs>
ที่แน่ผมตา
เจลล้างมือที่บ้านก็มีครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องสุขอนามัยนะครับ เรามีเตรียมพร้อมนะครับ เหมารถไฟมารับผมเนี่ย <laughs> ขึ้นป้าย บอกว่าไปรับพี่หนุ่มพเนจรนะครับเดี๋ยวจะติดต่อเจ้าหน้าที่ทาง เจ้าที่รถไฟนะครับพอดีรู้จักกันนะครับ พี่ต้อง <laughs> ส่งชื่อที่อยู่มาให้ผมนะครับเดี๋ยวเขาจะไปรับพี่ได้ <laughs> แต่ว่าเขาคงไม่กล้าไปหรอกพี่ พี่อยู่ลึกเกินโพด <laughs> <laughs> อยู่ลึกโพดใครจะเข้าไปกล้าไปพี่ เดี๋ยวโดนลูกปืนง่ายๆ <laughs> หยอกหยอกครับ วันนี้อารมณ์ดีแต่เช้าครับเพราะว่า ได้นอนพักผ่อน เต็มที่หลังจากที่นอนดึกทุกคืนเลยนะครับ บอสก็โทรมาก็ไม่ได้รับทักมา นอนพักผ่อนครับเมื่อวานนี้ก็ เหนื่อยทั้งวันเนาะ
ครับ
ได้กินข้าวมื้อเดียวครับ <laughs> กับแอดมินไพฑูรย์
แต่ก็คุ้มเมื่อวานเนี่ยกลับมาก็เลยหลับสบายเลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ผมนึ
ยอดปังๆ
กว่าอยู่บ้านหนองแวง คนรอจังใดก็รอคือเก่าเนาะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผม งดลาไม่มีกำหนดโอ้ งานเข้าเลยพี่เอ้ย นึกว่าจะได้ มาเที่ยวเยี่ยมเยียนกันเนาะ เอาพี่เป็นกำลังใจให้นะครับนี่คือผู้อยู่แนวหน้าของเรานะครับพี่หนุ่มพเนจร แมงวันก็ตอม แมงมีพี่น้องตอมตา
ไม่มี
ย้อนตาหวานแหละครับมันเลยมาตอมพี่น้อง
กินกาแฟสะเดิดแล้วมัน <laughs> ตาหวานปากหวาน
<laughs> ครับ <laughs> นมจอย สวัสดีครับนมจอยมื้อนี้ขายของเป็นยังไงเนาะ บ่แม่นขายอยู่ขอนแก่นเบิ่งแล้วบ่ได้นมจอยขายอยู่ อุดรเนาะ ลาบก้อย คันได้ผ่านไปทั้งพุ่นก็สิแวะไป สิโทรหานมจอยอยู่ดอก สิไปเฮ็ดคลิป วันนี้เอาพ่อพรศักดิ์ไปเก็บต้องมีแต่หนุ่มๆเน้นเน้นเท่านั้น <laughs> ได้ครับผม เปลี่ยนเป็นพรศักดิ์เป็นพิเศษก็ได้นะพิเศษก็มาพี่น้องพิเศษ <laughs> สิไปเป็นอะไรก็เป็นได้เด้อพี่น้องเด้อก็ให้เป็นคน ดับคนดีคิดดีทำดีพี่น้อง อย่าไปสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้คนอื่นเขา เป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ เป็นแล้วมันดีก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะ พูดหลวงพ่อคูณไปอีกแก
ศิษย์หลวงพ่อคูณ
<laughs> ครับ ได้หลายเสียงพี่น้องมักเสียงหยังก็ว่ามาเด้อพี่น้องเด้อจัดให้สุผู้สุคนใน รายการแมวร่าแมวร่าน้อยของพี่ธนินบ้านกกแคนะครับสวัสดีครับคุณพี่พนิดา ภาษาโคราชก็มาตาม ซอแป๊บ
<laughs>
บ้านผมมันติดอยู่ในเขตโคราชพี่น้อง ก็เลย พอที่พูดได้เด้งนะ พอที่พูดได้อยู่ ฟังก็ฟัง ฟังก็ฟังลูกเกณฑ์แต่พูดบางทีก็พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไรนะ แต่ก็พยายามจะพูด เวลาเจอคนโคราชเจอกันนี่ เจออยู่กันไหนฉันก็พูดถ้าเจอกันกับคนโคราชเนาะ <laughs> พูดเรื่อยๆด่าไปแหละ ฉันไม่ชอบตรงที่ว่าเคี่ยวหมากพูดกันนี่แหละ <laughs> จักรยานสีแดงใจสั่งมาต้องเข้าแล้วล่ะมือนี้อ๋อแอดมินกุ๊กไก่จดรายการชื่อเพลงด้วยนะ ลูกชายผมอยู่บ่อวินครับท่านพี่อ๋อครับมาได้มาได้มาได้อยู่บ่อวิน บอกลูกชายมาเที่ยวได้นะครับพี่ใหญ่พี่หนุ่มมณีจรนะครับ บ่แม่นมักสาวโคราชติอ๋อ บ่แม่นมักสาวโคราชติบ่ติว้าย <coughs> ไอ้คนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย่านความตาย เนี่ยครับ ความฮักให้หมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อจากใจผู้ชายคนนี้นะคะ ยกให้ทุกท่านยกให้ยกให้ยกให้ <laughs> สวัสดีครับคุณสุวิทย์ศินรัตน์นะครับกาแฟหมดหรือยังครับเดี๋ยวจะไปส่งให้นะครับ <laughs> สวัสดีแหม FC ตัวยงนะแอดมินกุ๊กไก่พี่นา น้องแพตตี้ด้วยนะ ดึงเข้ามาเป็นแอดมินอีกหนึ่งคนจะด้วยประสานงานจะได้ประสานงานกันได้นะ เพราะว่าเขาก็ ระบบไอทีเขาก็ไม่ธรรมดาครับคนนี้ เก่งนะครับ รู้ว่าคุยกันอยู่แล้ว <laughs> ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ สำหรับผู้ดูแลนะครับผู้ดูแลคือแอดมินกุ๊กกุ๊กไก่นะครับผู้ดูแล ช่องผมโดยตรงนะครับ ฝาก น้องเพตตี้ด้วยนะ พิจารณาคุยกันได้นะครับ จะเข้ามา เป็นแอดมินช่วยดูแลเรื่อง รับทราบครับบอสยินดีครับยินดีนะครับ แล้วก็เต็มอกเต็มใจด้วย ที่จะเข้ามาร่วม ในกลุ่มหรือว่าในช่องของเรานะครับน้องพิตตี้ น่ารักครับตัวจริงก็น่ารักมากเลยครับสวยครับใจดีครับ ยิ้มตลอดทั้งวันครับแต่ว่าถ้าได้ดุใครแล้วนี่น่ากลัวเลยนะครับผมต้องเดินหนีเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทั้งสองคนนี้น่ากลัวมากครับเวลาเขาดุ <laughs> แต่เขาไม่กล้าดุผมหรอกครับเพราะว่าผมอารมณ์ดี <laughs> ครับ มันก็สิได้เวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็แอดมินไปทูล โอ้โหนิ้วจังเลยพี่น้อง <laughs> ล็อกเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
ครับขอบคุณนะครับตามในที่ติดตามรับชมนะครับครับขอบคุณหลายๆ
เศร้านี่ก็
FC นะครับทุกๆท่านครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวีดัสสวัสดีครับ พี่น้องเนาะ ไล่ในเด้อครับมื้อแลงคอนเสิร์ตสิถาเบิงมื้อแลงเสียเอาเพลงหนุ่มแบงน้อยค่อยหักไปลองน้ำแน่ครับ <laughs> เดี๋ยวแอดมินเขาจะอันนี้ให้เด้อ คุณสันติ เข้ามาดูแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยเด้อนะ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดครับแชร์ครับตอนแชร์ได้พี่น้องแชร์เราอาจจะมีแจก ด้วยนะครับพี่น้องแชร์เด้อเข้ามาแล้วแชร์นะครับ <laughs> ครับ เพลงกับว่าดังดอกอ๋อเพลงแต่งเองดีบ่จังได เดี๋ยวจะเข้าไปดูชื่อเพลงว่า เอาเพลงนุ่มแบงหน่อยค่อยหักไปลองน้ำแนวอ๋อมันน่าจะมีอยู่เนาะ เราก็ไม่ได้ฟังเพราะว่าเราอยู่ชลบุรีมาโดนแล้ว <laughs> แต่บ่ลืมบ้านเกิดพี่น้องผมเป็นคนอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง มาอยู่ชลบุรีก็เป็นคนคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> อยู่เป็นคนทุกที่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ คนเลยนะครับ <laughs> เอาละพี่น้อง สิสายทำการทำงานกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับเช้านี้ก็ กล่าวคำว่า สวีดัส สวัสดีพ้อกันไหมพ้อกันไหมเพลงประจำบ้านเฮาเพิ่นแต่งขึ้นมาใหม่อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาดู กันเนาะ ว่าเราจะมีเพลงอะไรมั่งเนาะพี่น้องฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เป็นในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับมิรักแฟนเพลงแฟนฟังทั้งหลายนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่อง เพจพี่ธนินบ้านกกแคหรือกลุ่มพี่ธนินบ้านกกแคหรือ Facebook ของ พี่ธานินบ้านกกแคนะครับผู้ใดอยากจะเข้ามาเป็นหมู่ร่วมกลุ่มหรือร่วมเพจผมในนามพี่ธานินบ้านกกแคครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มอกเต็มใจนะครับ ขอให้ ฮักแพงกันนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับพี่สิไปต่อแล้วพ่อสำนีแช่แล้วครับ <laughs> สวัสดีครับตอนเช้าพี่สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ พอเข้ามารู้แล้วว่าเรามีอะไรค้างคากันอยู่ เดี๋ยววันนี้ น้องจะจัดส่งให้นะครับพี่ <laughs> ลืมมาแล้วเนี่ยเพราะเมื่อวานนี้ก็กลับมาค่ำแม้กระทั่งเอ็ดมินไพฑูรย์ก็บอกให้เตือนผมวันนี้เขายังลืมนะครับ แต่ผมเห็นพี่แล้วพี่ผมไม่ลืมฮะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้พี่
ทักมาพอดี
<laughs> ทักมาพอดีเลย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่น้องที่เข้ามาชมมาติดตามรายการแมวร่าแมวร่าน้อยที่จังหวัดชลบุรีบ้านพี่ธนินบ้านกกแคนะครับ วันนี้เย็นนี้นะครับมื้อนี้แหละพี่น้องเจอกันแน่นอนกับผู้นำทีมงานโดยพี่ธนินบ้านกกแคแล้วท่านจะพบกับพระเอกดารานักร้องรับเชิญนะครับหนึ่งท่านที่มาใหม่ใสปิ๊งเลยนะครับรับรองรอมากมากเลยแล้วก็นักร้องสาวสวยอีกหนึ่งท่านแล้วก็แดนเซอร์โคโยตี้ระดับหนึ่งมือหนึ่งระดับหนึ่งระดับท็อปเมืองไทยอย่าว่าหนึ่งเลยครับเดี๋ยวมันจะเวอร์เกินไปเอาระดับท็อปกับในเมืองไทยครับมาสองท่านนะครับติดต่อเรียบร้อยครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่เองเช็คกันเรียบร้อยแล้วโควิดไม่มีตรวจเรียบร้อยไม่มีครับเช็คกันเก็บตัวกันอยู่14วันนะครับที่ทางที่น้องแดนเซอร์คอยูตี้นะครับส่วนตัวผมไม่ได้เก็บตัวนะครับเพราะว่าผมเก็บตัวอยู่บ้านตลอดนะครับผมไม่ได้ไปไหนครับ <laughs> มีไปก็ไปทำงานปกตินะครับแล้วก็ผมก็พกแมสนะใส่แมสอยู่ตลอดครับเมื่อกี้ก็ว่าจะลาพี่น้องแล้วก็เห็นพี่น้องเข้ามาดูก็ประชาสัมพันธ์ต่อไปเลยนะครับฝากด้วยนะครับพี่สิไปต่อหรือพ่อสำนีมือแรงมือแรงเนอะมือแรงว่างบ่ไอ้พ่อไอ้ขอพ่อนาจักหน่อย <coughs> ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอยอย่าให้ใจลอยคอยนานนะครับเอาเนาะพี่น้องเนาะพอดีผมสิเชียร์งานเคลียร์การให้ทีมงานได้ไปทำงานทำการกันเนาะพี่น้องเนาะมันสิ2 โมงเช้าแล้วขณะนี้เวลา 7:54 น.นะครับพี่น้องก็สำหรับมือนี้ก็กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีเอาล่ะพี่น้องเนาะ <laughs>